ในสภาวะปัจจุบันที่ข้าวยากหมากแพง การทำธุรกิจร้านอาหารไทยในสหราชอาณาจักร ด้วยต้นทุนที่สูงขึ้น ส่งผลกระทบโดยตรงต่อผู้ประกอบการด้านนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
วิกฤตโควิด สองพันสิบเก้า แย่มาก ร้านปิด จะทำได้ก็เพียงแค่ขายเทคเอาเวย์เล็กๆน้อยๆ พอประทังพอพยุงธุรกิจไปได้
ปัจจัยด้านพลังงานที่มีอัตราเฉลี่ยของราคาที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นก๊าซหุงต้ม น้ำมัน ค่าน้ำ ค่าไฟ รวมไปถึงค่าเช่าที่เพิ่มสูงขึ้น
ดีใจหลังล็อกดาวน์ธุรกิจดีขึ้นเป็นลำดับ ผู้คนก็เริ่มออกมาจับจ่ายใช้สอย ลูกค้าในร้านก็เริ่มมาใช้บริการ ดีขึ้น
อาหารไทยถึงแม้ว่าความนิยมจะยังไม่เสื่อมลดน้อยถอยลงไป แต่อัตราการจับจ่ายใช้สอยของผู้คนส่วนใหญ่ ก็มีแนวโน้มที่ลดลง
ลงอีกรอบช่วงวิกฤตการณ์รัสเซียยูเครน ทีนี้ก็ลากยาวมาเลย ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด
การประหยัดหรือการลดต้นทุนจึงเป็นมาตรการเร่งด่วนที่ถูกต้องที่สุดณเวลานี้ การเพิ่มราคาสินค้าหรือเพิ่มราคาอาหารจึงมีความจำเป็นที่จะต้องคิดและคำนวณแบบถี่ถ้วนอย่างรอบคอบที่สุด
ถัดมากับสิ่งไม่คาดคิดก็คือสงครามอิสราเอลและปาเลสไตน์ อันนี้หนักสุดเลยต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน
ครับ ไม่ว่าสภาพไหนยากลำบากเพียงใด ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จย่อมมีหนทางเกิดขึ้นได้แน่ อุปสรรคคือบททดสอบ ปัญหามาปัญญามี ก็แก้ไขกันต่อไปนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ด้วยนะครับ โกดังหลังครัวอยู่ง่ายกินง่าย Style UK วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ